ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับน้องแอดนะคะ ขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่นะคะ และ เอฟ ซี เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ เอา คือบ่ขึ้นละทุกคน ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้าไม่รุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็อย่าลืมทักทายพูดคุยกับน้องสาวโซ่ได้นะคะ เดี๋ยวจะให้ลาวพัฒนานะคะ งวดก่อนใครได้เฮบ้างนะคะ งวดก่อนใครได้เฮบ้างเนาะ ทุกคนก็ยินดีด้วยนะคะ ยินดีด้วยนะ ยินดีด้วยนะคะ ยินดีด้วยนะสวัสดีค่ะพี่ตังทอนนะคะ ทักทายจ้านะคะ น้องสาวโซ่คนสวยนะคะ ขอบคุณพี่ตังทอนคนสวยนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจน้องสาวโซ่นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ สวยสู้พี่สาวไม่ได้หรอกนะคะ พี่สาวนี่สวยนะคะ ตัวจริงก็สวยนะ พี่ตังทอนนะคะ สวยมากเลยนะคะ เมื่อกี้นอยฮานอยให้เรียบร้อยแล้วนะคะเนาะสำหรับสายด่วนฮานอยนะคะ วันนี้ก็ลาวพัฒนากันต่อเลยนะคะเนาะ หนูต้องขึ้นต่อกันนะทุกคนปกติต้องเว้นนะคะ นี่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็จะไม่เว้นนะคะ เพราะว่าทาหน้าแล้วนะคะ ครั้งเดียวนะคะ เพราะว่าเสร็จแล้วก็คือหนูลงจากเวทีก็คือจะล้างออกทันทีนะคะ เพราะสิวขึ้นนะทุกคน สิวหนูขึ้นแล้วเนี่ย จริงๆนะคะ จริงนะพี่ตังทอน โอเคนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ปุ่น ยุ่งกับงานไม่ได้เข้ามาทักทายเลยนะคะ จากพี่ตังทอนนะคะ ไม่เป็นไรเนาะพี่สาวคนสวยนะคะ ว่างค่อยมานะคะ ไม่ว่างไม่เป็นไรนะคะเนาะพี่สาวเราก็ทำงานนะคะเนาะนั่นแหละน้องสาวโซ่ก็วิ่งไปวิ่งมาอย่างนี้แหละทุกคน มาขึ้นเวทีก็ยังต้องวิ่งเหมือนกันนะคะ บางทีก็วิ่งไปวิ่งมานั่นแหละ อาจจะเวียนหัวนิดนึงวันนี้ใส่ลิปสติกสีชมพูนะคะ วันนี้หวานแหวว ดูปากสิ <laughs> เนาะพี่ตังทอนเนาะ อันนี้สีชมพูนะ ปกติสีส้มไม่ใช่อะไรหรอกค่ะ สีส้มไม่เจอนะคะ มันหาสีส้มๆมันนู้นไม่เจอนะคะ เสียดาย ก็เลยใช้สีนี้ไป ตอนแรกเป็นสีส้มอีกอันหนึ่งละแป๊ดมากเลย แล้วก็ลองใช้อันนี้ดูมันออกชมพูนะคะ เนาะไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวหนูขออนุญาตหันกล้องไปหาแนวทางกันนะคะ ทุกคนนะ ไม่ได้ นั่นแหละทุกคน เริ่มจะหาวนอนแล้วองค์จะลงแล้วมั้งทุกคน เริ่มอาการเริ่มมาแล้วหาวนอนเนี่ยองค์ลง <laughs> นะคะ องค์ลงแน่ๆเลยนะคะ ไม่ได้แชร์ลงไปในบ้านนะทุกคนนะ แนวทางเข้าเนาะคณิตศาสตร์ลาวพัฒนาศูนย์ เจ็ดนะคะ แปดเจ็ด เจ็ดห้านะคะ แนวทางเข้าเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตแชร์ดีกว่านะทุกคน เผื่อมีพี่ๆแม่ๆอยากเข้ามาดูนะคะ แชร์ลงในบ้านแป๊บหนึ่งเด้อทุกคนเด้อ แชร์ลงในบ้านแป๊บหนึ่งเด้อ เผื่อมีพี่ๆอยากมาดูลาวพัฒนา องค์เริ่มลงแล้วทุกคน ที่ว่าเริ่มลงก็คือหาวนอนนั่นเองนะคะ เมื่อคืนตื่นแต่เช้านะคะ ก็เลยง่วงๆนะคะ สวัสดีค่ะพี่โกนะคะพี่โกหยีนะคะแม่นยังลำมากะซีนะคะ thank you นะคะขอบคุณสีกะซีนะคะสีสีอะไรเอ่ยนะคะตัว C เหรอคะ thank you ขอบคุณนะคะพี่พี่สี่นะคะพี่โกเย่นะคะพี่โกเย่นะคะขอบคุณนะคะที่คุยเนี่ยไม่ใช่อะไรนะทุกคนง่วงนอนนะคะโอเคนะคะเดี๋ยวพามาสรุปแล้วเพราะว่าคณิตศาสตร์ลาวพัฒนาจะไม่ขึ้นนานนะคะเพราะว่าเมื่อกี้ฮานอยก็เมาส์มอยจนจะไม่มีเสียงแล้วน้ำก็ยังไม่ได้ดื่มเลยนะคะน้องสาวโซ่น้ำก็ยังไม่ได้ดื่มนะคะศูนย์เจ็ดนะคะหลุดนะคะเจ็ดแปดแปดเจ็ดเข้าตัวเน้นนะคะเอ้ยเข้าตัวเด่นนะคะเจ็ดห้าหลุดจับชุดวินก็มานะคะเจ็ดแปดนะคะมาอยู่นะคะก็ได้เฮกันไปเนาะทุกคนเนาะนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอให้มาอีกนะคะวันนี้ตัวที่น้องสาวโซ่ชื่นชอบนะคะก็จะเป็นสองเก้านะคะสองเก้าสองหกเหมือนฮานอยอีกแล้วนะคะสองเก้าสองหกนะคะสำหรับชุดเน้นนะคะวันนี้นะคะก็จะเป็นสองเจ็ดเจ็ดสองนะคะเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดกลับด้วยเจ็ดหกอ่านได้ยินเสียงหาวนอนนะคะต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะสำหรับชุดเด่นนะคะก็จะเป็นห้าสองนะคะห้าสองสองห้านะคะเจ็ดห้าห้าเจ็ดนะคะสวัสดีค่ะพี่วิชิตนะคะขอบคุณพี่วิชิตนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจน้องสาวโซ่นะคะหนูหาวนอนแล้วพี่วิชิตเมื่อกี้ให้ฮานอยไปนะคะพูดซะยาวเลยนะคะตัวสุดท้ายนะคะคณิตศาสตร์ลาวพัฒนานะคะห้าเก้าห้าหกนะคะเผื่อใครจะรูดนะคะถ้าใครเน้นรูดก็ให้รูดเก้ากับห้านะคะทุกคนเก้ากับห้าโนว่าเบิ้ลต้องมาวันนี้สวัสดีค่ะพี่ซาซานะคะขอบคุณพี่ซาซานะคะที่ตามมาให้กำลังใจน้องสาวโซ่นะคะเบิ้ลวันนี้มีนะคะมีสองสองมีห้าห้าเจ็ดเจ็ดนะคะแล้วก็เก้าเก้า สำหรับชุดวินนะคะเดี๋ยวให้ชุดวินก่อน บางทีบางท่านบอกแอดลงชุดวินให้หน่อยนะคะเจ็ดห้า สองเก้า สี่นะคะชุดวิน สามที่เนที่นั่งที่นั่งนะคะสามที่นั่งนะคะ หนูไปเอาน้ำมานะทุกคนหิวน้ำ เมื่อกี้ขึ้นฮานอยไปนะคะ ยังไม่ได้หายใจเลย สวัสดีค่ะพี่อาริสานะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจน้องสาวโซ่นะคะโบกมือโบกไม้ทักทายนะคะ มาแล้วมาแล้วนะคะ จากพี่สถิตนะคะ ขอบคุณพี่สถิตนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจน้องสาวโซ่นะคะ ขอบคุณมากๆเลย กินน้ำก่อน กินน้ำก่อนพี่สถิต หิวนะ หิวน้ำนะคะ โอเคนะคะ ทุกคนจดไว้แคปไว้นะคะ หนูให้เรียบร้อยแล้วเนาะ ทุกคนเราเอาสามตัวใช่ไหม สามตัวไม่ค่อยมานะคะ ไม่ชอบอย่าตามนะคะ เจ็ดห้าสองนะคะ สองเก้าเจ็ดนะคะ หนึ่งสี่ห้า ตัวสุดท้ายนะคะ สองเก้าห้า สองเก้าห้านะคะ สำหรับสามที่นั่ง เมื่อวานไปวัดมาจับพระจับ วันพระจับลูกปิงปองได้ศูนย์สามสองนะคะนะ ของพี่สถิตฝากไว้นะคะ เผื่อใครอยากตามเนาะ เผื่อใครอยากตามนะคะ ศูนย์สามสองนะคะ พี่สถิตนะคะ เผื่อใครจะตามนะคะ พี่สถิตตามได้นะคะ ลูกลูกปิงปองนะคะ พี่สถิตบอกนะคะ ไปวัดมาจับได้นะคะ อย่าลืมตัดเป็นสองตัวบนล่างได้ ไม่ว่าจะเป็นลาวพัฒนาไม่ว่าจะเป็นลาฮานอยเนาะนะคะ ตามได้นะคะ เราไปกันได้นะคะ ใช่ไหมพี่สถิต โอเคนะคะ ก่อนออกไปนะคะ น้องสาวโซ่ก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆนะคะ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ฝากปลูกต้นรักฝากต้นตะไคร้ให้กับน้องแอดมินด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดแนวทางใหม่ๆของน้องแอดนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะรวยๆเฮงๆปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้น้องแอดขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า แม่นละนะคะ พี่สถิตบอกแม่นแล้วแม่นแล้วนะคะ ไปแล้วเด้อทุกคนลงแล้วนะคะ เพราะเมื่อกี้มัวแต่เมาส์มอยอยู่ฮานอยนะคะ มัวแต่เมาส์มอยอยู่ฮานอยนะคะ ทุกคนก็เลยนั่นแหละนะคะ รอบนี้ก็ไม่มีแรงเมาส์มอยเลยทีนี้นะคะ อันนี้ทุกคนป้าหนูซื้อน้ำหอมมาฝากนะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ทุกคน ของอะไรไม่รู้นะคะ แกไปเที่ยวมาแล้วก็ซื้อมาฝากน้องสาวโซ่นะคะ ทุกคน ป้านะคะ ป้าซื้อมาฝากนะทุกคน ก็เป็นคนที่ไม่ชอบน้ำหอมอยู่แล้วนะคะ ใส่แล้วมันปวดหัวน่ะ เรื่องของเรื่องไม่ได้ใช้อะไร ใช่อะไรหรอกทุกคน ไม่รู้ของอะไร แต่ว่ามันหอมอยู่ แต่หนูอ่ะไม่กล้าฉีดหรอก โอเคว่ะสันสวยอยู่ทุกคนดู สวยอยู่นะ เขาซื้อมาฝากนะ เขาไปเที่ยวไหนไม่รู้นะคะ แกก็ซื้อมาฝากน้องสาวโซ่ กลิ่นหอมอยู่ทุกคน แต่ว่าน้องสาวโซ่ใช้แล้วมัน มันหอมนั่นแหละ แต่ว่ามันจะเวียนหัวนะทุกคนน้ำหอม เป็นคนที่ไม่ชอบใส่นะคะ แต่ก่อนวัยรุ่นก็ใส่อยู่ไม่เป็นไรนะคะ หอมกลิ่นหอม พอตอนนี้สามสิบหกแล้วมันเปลี่ยนนะคะ มันเหมือนมีแบบมันหอมนั่นแหละทุกคนหอมจนมันเวียนหัวนะสวัสดีค่ะนะคะ ทักทายจากพี่สาวคนสวยนะคะ พี่พัฒนารีนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวขอให้ทุกทุกคนสอบผ่านนะคะ เข้าห้องสอบได้เลยนะคะ ขอให้ผ่านทุกวิชานะคะ ไม่ว่าจะเป็นฮานอยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลาวพัฒนาเนาะ ไม่ว่าจะเป็นพี่หุ้นนะคะ ไปถึงดาวอังคาร ก็ขอให้ผ่านกันทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า